อะไรเปิดกระชาเหรอ
ใช่แล้วพี่มาแล้ว
โอ้โห
ช้า
มาเปิดตอนตอนพี่อยู่ด้วยเนี่ยนะโดนดูดดวงนะเว้ย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
ไหนไหนใครเปิดกระชาใครเปิดกระชา
อ่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้
ถ้าเองจะเปิดอย่าให้พี่อยู่พี่เป็นตัวดูดดวง
เอ้ยผมเปิดผิดเอ้าผมเปิดโลเดียวทำไมวะช่างแม่งไม่เป็นไร
คุณภูไม่ได้มีของครบเลยเห็นวันก่อนผมได้ยินว่ามีเมตาทุกตัวแล้ว
ยังยังเอ้ยแทนได้สามเมียว่ะแม่งเอ้ยเผลอเปิดหนึ่งโลไปแม่งต้องไปเปิดเก้าโลโคตรเบื่อเลยอย่างเงี้ยไม่ไม่อะไม่ได้อะเอ้ยไม่ทองว่ะ ก็การันตีแล้วล่ะ
ครั้งหนึ่งโอ้
เชี่ยเอ้ยการันตีแล้วหนึ่งนะ
การันตีเท่าไหร่เกมเนี้ย
เอ่อ
พี่บอกแล้วถ้าจะเปิดจะจะเปิดตอนตอนพี่อยู่
สี่สิบวะ
<laughs> พี่เป็นตัวดูดดวง
มา
ดูดดวงออก
นี่คุณภูเติมตังค์ไปยังในเกมเนี้ย
เฮ้ย นิดหน่อย การันตีละ
จ่ายฟรีเติมนิดหน่อย
มา
มีรายเดือนปะมีรายเดือนปะ
มีมีมี สีทองขอเดเมซิสเธอจริง แม่งได้สามเมียมาเฉยเลย
ถามว่าเนมิซิสส่วนไหนอะพี่
ส่วนไหนก็ได้ เออ โอ้ ไม่ได้เดเมซิสโคตรเฮียเลย
ออกสองหรือเปล่าพี่เอาไปออก
ไม่สองจบแล้วที่ไม่ได้เดเมซิสตอนจบต้องเป็นแรกเอา อ่ะ งั้นอันนี้ก็เปิดมีร้อยโลไอ้เนี่ยทองแน่
พี่มีกดสีม่วงก่อนนะ
ไม่เป็นไรอะพี่ไม่บูชายันอะเดี๋ยวเอ่อ
โอ้โห
ไม่ได้ละ
อันนี้คือไม่มีแล้วเหรออันนี้ก็คือไม่ทองอะ
ไม่ทองละ มาร้อยโล
ร้อยโลนี่คือได้ตัวหน้าตู้อย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ไม่อันนี้มันเป็นเหมือนตู้เอ่อถาวรอ่ะ มันจะสุ่มหลายๆเอส
อ๋อ
ไม่ได้ ม่วง <laughs> เฮ้ย
พี่
สุดทางเหรอวะเนี่ย
เว้ยรู้สึกคนไลฟ์เปิดกาชาทีไรที่แม่งชิบหายทุกทีเลยนะตอนผมเปิดรอบที่
กูพี่บอกพูแล้ว
จะการันตีสองตู้ไม่ได้นะ
แล้วแม่งก็ล้างตู้เหมือนกัน
เชี่ยจริงจังปะเนี่ย
สามสิบโล
เฮ้ย ผิดกดผิดเธอกดโลเดียวอะไร
อ้าว
เอาออกมาเนี่ยโลเดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่งั้นเขาออกไปดูหน่อยดิ โอเค โอเคอ่ะการันตีแล้วอันเนี้ย แต่การันตีตัวไหน
สี่ น้องว่าดาบใหญ่ดาบน้ำแข็ง
สรุปเดเบซิสแม่งได้แค่สองชิ้นเองอ่ะ โอ้โห อุตส่าห์หวังสี่เชี่ย แพงมาก ไม่ไหว
กาชานะ
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ถึงว่า ถ้าถ้าจะถ้าถ้าจะปลดสี่อ่ะ มันแพงเกิน เอ้ย ซาเมียว่ะ
ที่
ดีไอ้ยนึกว่าสองทอง ไป ต่อ
ตู้ม่วงน้องแดงอีก
เฮ้ยไม่หยุดอีกแล้ว
แล้วอะ ตู้ม่วงน้องแดงอีกแล้ว
มันแจกเพชรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ มีเพชรแจกจากการฟาร์ม
โอ้โฮ
ฮะ
ตู้ม่วงน้องแดงอีกแล้ว
เอ้ย ได้อะไรอ่ะ
กำลังอยู่ กำลัง
ทำไมถึงคนเปิดไม่เปิดไลน์แล้วมันได้วะ แล้วไลน์ปุ๊บพังเลยเนี่ย
เขาเขาเรียกแชร์แชร์ดวงให้คนอื่นไงครูคนอื่นเขามาดู
อ้ายม่วงอีกแล้ว
แชร์ดวง
เฮ้ยกูขอทองมั่งเหอะจริงก่อนการันตีเนี่ย อีกกี่การันตีเนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอเคได้อยู่
ไอ้ ไอ้ไอ้กงจักรอีกแล้ว
สี่สี่ครับ
ไอ้ไอ้ rate ปกติมันกี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาไปดูให้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้อยากได้เองเลยนะ
ม่วงม่วงอ่ะสองเปอร์เซ็นต์
สีทองมันกี่เปอร์เนาะ
แจกมาให้อีกแล้วอะ
เออไหน SNR ดูข้อ
ไอ้ข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะพี่
ดู ข้อมูลเพิ่มเติม SNR
สิบสองเปอร์เซ็นต์เฮ้ยอ๋อสิบเออสองเปอร์เซ็นต์
ประมาณสองเปอร์เซ็นต์เหรอเพิ่มสูงสุดสองเปอร์เซ็นต์แปลว่ามันค่อยๆเพิ่ม ยิ่งกดยิ่งเพิ่ม
ยี่สิบห้า แล้วค่อยๆเพิ่มงั้นเหรอแสดงว่า
ได้เหลือสามสิบโล
ไม่ไม่รอเก็บไว้เปิดตู้หน้าหลัง
ไม่
อัปเดต patch อะไรบ้างอะ
ไม่ต้องหรอก โอ้โห
สุดทางแหงว่ะคุณภู
จริงจังปะเนี่ยแม่งการันตีสองตัวเลยเหรอวะ กูไม่ได้ทองระหว่างทางสักอันเลยเหรอเนี่ย จริงจังวะเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงเหรอเนี่ยถ้าไงตอนแรกๆมันดีจังวะ ตอนแรกๆมันล่อซื้อเนี่ย
รอซื้อมันต้องรอซื้ออยู่
หลอกให้เราตายใจ
แม่งโคตรแย่เลย
แล้ว
ไม่ได้เลยอะการันตีเดี๋ยวรอเก็บอีกสิบโล โคตรแย่
ออกยังรอบนี้
ไม่ออกเฮ้ยแย่ว่ะ
เอ๊ะอะไรเหรอเกิดอะไรขึ้น?